ภาคแรกในชีวิตภาค third
ตัวจุดประกายเลยที่แบบเฮ้ยมันทำได้ยังไง
แท้ที่จริงแล้ว ฉันคือลูกของ CEO
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับก๊อฟจาก Game's On Channel วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศงาน Pre-Launch ของเกม Monster Hunter Wilds ที่จัดที่ Union Mall แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาร่วมงานด้วยก็คือคุณ Kaname Fujioka ซึ่งเป็นผู้อำนวยการบริหาร แล้วก็เป็นผู้กำกับศิลป์ของเกม Monster Hunter Wilds เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูบรรยากาศงานกันดีกว่าว่าตัวงานจะเป็นอย่างไรบ้างไปรับชมกันเลย ไปครับก็อันนี้เป็นจุดแรกของงานนะครับ ก็จะเป็นบูธถ่ายรูปนะครับ จะมีป้าย Monster Hunter Wilds อันใหญ่เลยเป็นรูปปกเกมนะครับ พร้อมกับ Cross Player นะครับผม ครับก็สำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมปาบอลเนาะไม่รู้เหมือนกันจะเรียกว่าปาบอลหรือปาลูกยางดีนะครับก็คือบริเวณนี้เราสามารถเดินเข้ามาต่อแถวนะครับต่อแถวแล้วก็ปาบอลได้ก็ต้องเรียงกันให้เป็นแถวบิงโกเนาะ โอเคครับก็กิจกรรมต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมของบูธในการทดลองเล่นเกมนะครับก็คือเราจะได้เล่นตัว demo ของ Monster Hunter Wilds คนต่อแถวกันเพียบเลยนะครับลองดูคนต่อแถวทางขวามือนะครับนี่ซูมออกไปข้างนอกเลยคนเยอะมากเลยนะครับผม บนเวทีหลักของเราในวันนี้ไฮไลท์เด็ดก็คงจะเป็นการได้พบเจอกับคุณ Kaname Fujioka ที่จะมาให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าการพัฒนาเกม Monster Hunter เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมของการพบกับอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งตามที่ได้ประกาศออกมาเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 คนก็คือคุณยูกิเด็กยูคุณโรเซนคิดแล้วก็คุณดังโงะเหมียวนะครับผม
ワイルズがやっと皆さんの手に届けれます。
นี่ก็เลยจะเป็นการใช้
ความร้อน ให้เป็นจุดเด่นในการต่อสู้กับ hunter มากขึ้นหรือรวมไปถึงท่าจับอะไรต่างๆ
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DemuttiO นะครับผม channel ดีมากๆเลย
มาก
นะครับผมก็
Game's On ก็เช่นกัน
ขอบคุณมากครับผม วันนี้เดี๋ยวขอมาสัมภาษณ์คุณ DemuttiO หน่อยแล้วกันนะครับ
ได้
ภาคแรกที่เล่นนี่ภาคไหนครับ
ภาคแรกในชีวิตภาค Third ก็คือภาคที่จิโนก้าออกมา
อ๋อภาคจินโนกะ
ใช่ภาค PSP ครับ
แล้วอาวุธที่ถนัดเนี่ยเป็นอาวุธอะไรครับผม
จริงๆผมอ่ะเป็น main ดาบใหญ่ดาบยาวหรือถ้าให้พูดคลุมๆก็คือ main อาวุธประชิดทุกอย่างอาวุธไกลเนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ไม่สันทัดแต่ก็ศึกษาเพื่อมาบอกเล่าให้กับทุกคนอีกทีหนึ่งครับ
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Monster Hunter Wilds ภาคนี้ไหมครับ แบบว่าระบบที่ออกมาตอนเล่น demo ถูกใจหรือเปล่า
pace ของการเล่นจากภาคก่อนอย่างภาคล่าสุดคือภาค Sunbreak เนี่ยมันเป็น pace ที่เร็วมากพอมาปรับมาภาคนี้พอที่เขาเล่นความสมจริงเล่นความดุดันของ monster มากขึ้นเล่นเกมเคาน์เตอร์มากขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่เพิ่งมาจากภาค Sunbreak หลายๆคนหรืออาจจะแบบคนที่skip ภาคมาเนาะจะต้องจูนสมองหรือแบบจูนจังหวะกันใหม่ก็เรื่องนี้ก็ปรับกันอยู่สักพักเหมือนกันหลาย demo
ครับ
แต่ว่าคนที่มาจากภาค World น่าจะปรับตัวง่ายแล้วก็บอกว่าพอชินแล้วต้องบอกว่าเกมภาคนี้สนุกมากรวมไปถึงเคาน์เตอร์หลายๆอย่างก็ดูสมจริงและดุดันขึ้นมากฉะนั้นใครที่ชื่นชอบความเป็นภาค
ใช่ใช่
World หรือความสมจริง Ecology เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะประทับใจภาค Wilds อย่างแน่นอนครับ
โอเคครับ ถ้าเกิดว่าจะต้องเข้าไปมีชีวิตในโลกจริงๆของ Monster Hunter เนี่ย คิดว่าตัวเองจะมีชีวิตรอดได้ไหมครับ
โอ้ถ้าเกิดเอาสมรรถภาพร่างกายจริงๆก็อาจจะยากหน่อยต้องออกกำลังกายเยอะหน่อยนะครับแต่ว่า ถ้าเรื่องความเชี่ยวชาญก็อาจจะได้ความเชี่ยวชาญในการเล่นมอนฮันนะคงพอได้ครับผมฝากไว้นิดเดียวมาเล่น
ได้
Monster Hunter Wilds กันเยอะๆนะครับมาสร้าง community ที่แข็งแรงแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กันไปเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากเช่นกันครับ
พี่เคนครับ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยฮะวันนี้ได้เจอตัวจริงแล้ว ได้เห็นข้อมูลต่างๆกันไปนะครับ Happy
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพจ Ken Extinct แล้วก็ดูเสื้อนี่ main Charge Blade แน่นอน คุณเคนเล่น Monster Hunter ภาคแรกเนี่ย ภาคไหนครับ
ต้องย้อนกลับแบบที่ภาคแรกออกเลยครับณวันนั้นอ่ะผมก็แบบหาเกมเล่นแหละมันไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดีก็เลยไปถามเจ้าของร้านเกมว่าเอ้ยมันมีเกมอะไรใหม่อะไรออกมาบ้างแล้วเขาก็ชูเกมที่มีไอ้ลายหน้ามังกรเนี่ยตัวแดงๆอ่ะไปดูเอ้ยเกมนี้นะ กำลังฮิต Monster Hunter นั่นเองอะ
อืม
ซึ่งณตอนแรกที่ผมหยิบมาเล่นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันยากมากเลย เพราะว่าณตอนนั้นนะคือแบบเรายังเด็กด้วยไงก็งงแบบโอ้โหเกมอะไรเนี่ยมันยากเหลือเกิน
ใช่
ซึ่งมันเล่นแบบอีกทีนึงอ่ะคือตอนช่วงแบบ Monster Hunter Third Portable เนาะได้มีโอกาสเล่นแล้วแบบอุ้ยติดพันมากเลยเอาจริงๆแล้วอ่ะมันเริ่มจริงจังแบบอยากสน mechanic อะไรพวกเนี้ยเอาจริงๆก็จาก รายการแข่งของช่องเกมที่ G Square ก็ได้ดูรายการนั้นเนาะเฮ้ยมีเทคนิคอะไรแบบนี้ด้วยเหรอมันเป็นแบบตัวจุดประกายเลยที่แบบผมสนใจมากเลยว่าเฮ้ย
ต้องเก็บ
มันทำได้ยังไงเริ่มมีความคิดเลยอยากจะศึกษาแต่ก็
เริ่มศึกษา อยากศึก ยังไม่ได้ศึกษา
ไม่ได้ศึกษา เพราะว่าณช่วงเวลานั้นมันเป็นแบบ first jobber นะเพิ่งจบเพิ่งจบเพิ่งเรียนจบหยุดเลยเกมมาอีกทีหนึ่งคือภาค
อืม เข้าใจเลย
World เลยครับ
ภาค World เลย
ด้วยความที่ตอนนั้นมีPS4ด้วยอยากกลับมาเล่นนะ
ได้จังหวะเล่นพอดี
ในจังหวะเล่น ต้องบอกว่าตอนที่ผมเล่นภาค World อ่ะผมก็มีไลฟ์อยู่บน Twitch ด้วย
บน Twitch
แต่ก็ไม่ค่อย
ใช่
success เท่าไหร่ไลฟ์บน Twitch มันไม่ success ผมก็เลยแบบหาดูซิว่าทำอะไรดีน่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่Behemoth
ทำเพจ
มา ผมก็เข้าไปในดูพวกเว็บบอร์ดพวก มอนฮันวิกิมอนฮันอะไรพวกนั้นคือบางทีอ่ะ มีคนโพสต์คำถามเนี้ยบางทีแบบโพสต์มันก็โดนดันลงไปเนาะ
อ่า
ผมก็เลยแบบมีความคิดว่าเราแบบทำเพจที่รวบรวมบิวแล้วก็เข้ามาดูกันอะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วคนแบบโอ้ยอยู่ดีๆแบบล้นหลามแบบ
อืม ล้นหลามมาก
พุ่งมากเลยอ่ะคือแบบคือด้วยที่ตอนนั้นอ่ะมันกำลังลงเครื่อง PC ด้วยไงคือแบบจังหวะมันเป๊ะมากเลยก็คือนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่มาทำเพจตั้งแต่เริ่มเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็ยาวมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ ประมาณวันนี้ประมาณนั้น
ใช่ก็ อาวุธเนี่ยก็ไม่ต้องถามหรอกมั้งน่าจะเป็น Charge Blade ใช่ไหมครับมีอาวุธอื่นในใจไหมครับนอกจาก Charge Blade
ด้วยการที่แบบเราทำเพจข้อมูลนะเราจำเป็นที่ต้องเล่นทุกอาวุธ เราจำเป็นต้องรู้อ่ะเพื่อที่จะตอบเขาได้และรู้แบบต้องรู้ให้ลึกด้วยนะ
คำถามส่งท้ายกันเล็กน้อยมีอะไรอยากฝากถึง Capcom ไหมครับหรือว่ามีอะไรอยากฝากถึง community คนเล่น Monster Hunter ในไทยไหมครับ
ก็ฝากถึง community ดีกว่านะ
ได้ครับ
ขอขอบคุณด้วยนะครับที่มาติดตามเพจ Connecting เนี่ยตลอดช่วงเวลา6 ปีนี้ก็ขอบคุณมากครับต่อจากนี้ผมก็จะเต็มที่กับภาค Wilds เนาะหามรุ่งหามค่ำมาเลยทีเดียว บอกเลย
นี่ก็ขอบคุณคุณเคนมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
Monster Hunter Wilds Pre-Launch Event คุณยูกิเด็กอยู่นักเหมียวแล้วโซเชีย มาย้อนกลับมาย้อนกลับมาอ่ะ สูงหน่อย สูงหน่อย โอ้1,500 ชั่วโมง 2,000 ชั่วโมง
ไหวนะครับแผลเนี่ย ต้องนิดนึงนะแม่ขนาดนี้นะต้องสองจุด ก็ได้คุณ ใครจะไปอดใจไหวเหรอ
Happy ทำไมถึงตอบ A อ่ะ คุณชัวร์เหรอ ไม่ชัวร์เหรอเอ้ยแน่ใจนะไม่ใช่พรุ่งนี้ ดูนาฬิกาอะไรนะ อยากให้เป็นพรุ่งนี้อยู่ ใครอยากให้เป็นพรุ่งนี้บ้างฮะ
ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับพิธีกรผู้ดำเนินรายการให้กับงาน Pre-Launch Monster Hunter Wilds นะครับ
สวัสดีครับโปจิโปจินะครับ จากช่องโปจิแห่หัวนั่นเองนะครับ
ครับแห่หัวครับพี่แห่หัวครับ
แห่หัวครับแห่หัวครับ
แต่สำหรับงานนี้คงต้องพูดว่า
Happy Hunting ครับ พี่ <laughs> เป็น HHKP เหมือนกันแต่ไม่ใช่แห่หัว
ใช่เลย
แต่เป็น Happy Hunting
ความประทับใจในงานวันนี้เนี่ยพี่โปจิรู้สึกยังไงบ้างครับแบบพี่มองว่าชุมชน Monster Hunter ในไทยเนี่ยทีมผู้พัฒนาเขามองเห็นเราเป็นอย่างไรในตอนนี้
ก็อันเนี้ยผมอาจจะไม่สามารถก้าวล่วงไปถึงข้างในเขาได้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าข้อหนึ่งเลยที่เราเห็นเลยนะคือในส่วนของผู้เล่นต่างๆที่มาภายในงานเยอะมาก ยิ่งตอนเปิดประตูตอนเช้า 11 โมงเปิดเข้ามาปั๊บนี่คือคนแทบจะวิ่งกันมาแบบว่าโหเราเห็นแล้วยังต้องเตือนเตือนน้องๆก็เลยว่าแบบว่าเอ้ยระวังระวังหกล้มกันนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าภาพทั้งวันเสาร์ที่ 22 แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 23 เนี่ย มันจะย้อนกลับไปหาทางฝั่งของ Capcom ว่า เฮ้ย มีผู้เล่นที่อยู่ในบ้านเราเยอะมาก รอบหน้าแทนที่คุณจะเป็นอีเวนต์ปิดสำหรับ press อะไรอย่างนี้ คุณทำเป็นอีเวนต์เปิดไปเลย คนรอเล่นเกมของคุณเยอะ
เยอะมาก
มากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Monster Hunter หรือว่าจะเป็นซีรีส์อื่นๆของทาง Capcom เองก็ตาม
ครับ
ผมเชื่อว่าเขาเองก็เห็นภาพนี้ แล้วก็อย่าลืมครับ โปรเจกต์นี้ โปรเจกต์ของคุณริวโซริวโซแท้ที่จริงแล้ว ฉันคือลูกของ CEO
<laughs>
เขาเห็นอยู่แล้วล่ะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตตลาดก็คงจะมามากขึ้น
แน่นอน ครับผม
เชื่อว่าเป็นแบบนั้น แต่ว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอ่ะโอเค ในอนาคตจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ว่าเป็นภาพที่ดีที่ทุกคนได้มารวมตัวกันแบบนี้ แล้วทำให้กลายเป็นว่าเราได้มาร่วมเจอแล้วก็พูดคุยไปด้วยกันนั่นเอง
พี่มีอะไรอยากจะฝากถึงนักล่าชาวไทยบ้างไหมครับทั้งที่มาร่วมงานแล้วก็ทั้งที่กำลังรอเล่นเกมภาคนี้อยู่
ก็จะบอกว่า Happy Hunting ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะชอบเล่นอาวุธแบบไหน ไม่ว่าสไตล์การเล่นของคุณจะเป็นยังไง หาตี้ที่คุณสามารถไปด้วยกันได้ ตี้ที่ร่วมเล่นกัน ถ้าเกิดคุณเจอคนแปลกหน้า ไม่ว่าก็จะทำอะไรทุกคนล้วนแล้วแต่เคยผิดพลาดมาก่อน ทุกคนล้วนแล้วแต่เคยไม่รู้มาก่อนใน mechanic ต่างๆ เรามาร่วมสร้าง community ที่ดีมาล่าไปด้วยกัน ใครที่รู้เทคนิคอะไรแชร์ แบ่งปันกัน แล้วผมเชื่อมั่นว่าคำว่า Happy Hunting พวกเราจะล่ากันอย่างสนุกสนานคำนี้ไม่เกินจริงครับ
ขอบคุณพี่ประจีมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ วันนี้ก็จบกันไปแล้วบรรยากาศงานเป็นยังไงกันบ้างคนที่อยู่ทางบ้านได้รับชมทางออนไลน์กันหรือเปล่าแล้วทุกท่านรอคอย Monster Hunter Wilds กันขนาดไหนคอมเมนต์บอกพวกเรา Game's On กันได้เลยนะครับแล้วเจอกันในเกม Monster Hunter Wilds วันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ Steam และก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการล่ามอนสเตอร์ในเกมเต็มครับผม Happy Hunting!